ไอเทมไม่รับสูตรพิเศษการผ่านโถงภาพลวงตาชั้น 80 ด้วยลมหายใจวายุ สวัสดีครับ พบกับผม MRSilver ในเกม Black Clover M และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ การผ่านโถงภาพลวงตาชั้น 80 เชื่อว่าหลายๆ คนคงติดอยู่ณตอนนี้อาจจะมีบ้าง ก่อนอื่นเลย key หลักของทีมนี้ก็จะอยู่ที่โนเอล โนเอลก็อาจจะต้อง up skill ไปในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ควรที่ต้องมีพลังเวทอย่างน้อยเนี่ยสัก 30,000 ป้องกันสัก 7-8,000 ก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ อุปกรณ์ที่สวมใส่ก็ลองใส่ปรับ mix กันดู ไม่จำเป็นต้องใส่เซตแบบนี้ก็ได้นะครับ จะใส่เซตแบบไหนก็ได้ แต่แนะนำว่าก็ควรจะต้องมีพลังเวทในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญจะอยู่ที่ตรงการ์ดตรงนี้เลย นั่นก็คือการ์ดลมหายใจวายุ เขาจะให้ผลปิดกั้นสถานะผิดปกติเป็นเวลา1 turn เมื่อเริ่มต้นแต่ละ wave การ์ดใบนี้จะกัน stun ได้ และยังให้ผลฟื้นฟูพลังชีวิตเทียบเท่า 7% ของพลังชีวิตสูงสุดเมื่อได้รับสถานะผิดปกติอีกด้วยนะครับ หลักๆ เราจะเอามากัน stun ถ้ามี 4 ใบก็ใส่ให้ 4 ตัวละคร แต่ damage ของตัวละครอาจจะไม่ได้เยอะมากพอ บางทีถ้าเราของไม่เยอะก็จะจบด่านไม่ได้นะครับ ส่วนตัวละครอื่นๆ เอาจริงเนี่ยถ้ามีตัวละคร heal ก็จะเล่นได้ง่ายมากขึ้น อย่างเช่นมิโมซาหรือจะเป็นชามี่ได้หมดเลยนะครับเนี่ยเอามาใส่ได้ แต่ถ้าไม่มี heal ก็น่าจะพอผ่านได้อยู่ อย่างเช่นถ้าเรามีตัววานิซ่าตัวนี้ก็จะมีเปิด buff ปกป้องอย่างสมบูรณ์ได้นะครับ แต่ตัวละครต้องถึกมากพอในการยืนนะ หรือถ้าเรามีเป็นพวกลาเดสก็จะแจ่มว้าวเพราะก็จะได้มีโล่เอาไว้ยืนเพิ่มเติมเสริมได้ด้วยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งตัวละครเฮลลี่เป็นตัวละครเปิด buff เพิ่มพลังเวท เราก็ใส่อุปกรณ์ประมาณนี้ จะใส่เซต speed ใส่เซตพลังป้องกัน 4 ชิ้นก็ได้ ส่วนตัวละครฟินลอลเราก็ใส่เป็นของป้องกันนะครับ การ์ดก็ใส่ตามมีตามเกิด แล้วก็ถ้า skill ล้าง debuff ได้ก็จะดีมากๆ หลังจากที่โนเอลโดนป้าย debuff ลดพลังเวท ถึงแม้ว่าจะเห็น 80% น่ะแต่บอกเลยว่าลดไม่ติดหรอก ส่วนวิธีการเล่นของทีมนี้ก็อาจจะต้องกดมือเอาเองนะครับ มาถึง wave แรกเนี่ยเราก็ให้ตัวละครพวกนี้นะครับเปิด buff หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับให้เรียบร้อย แต่ก็ต้องพยายามเลี้ยง monster ไว้ด้วย ถ้า monster ตายง่ายเกินไป skill ของโนเอลยังลด cooldown ได้ไม่หมด ก็อาจจะหยาบ เปิด buff เปิดโล่นะครับ wave แรกเราต้องผ่านไปให้ได้ก่อน เราค่อยไปหวัง wave ที่ 2 ใส่ตัวละครแท้งตัวไหนมาก็ได้นะ เอาจริงๆแล้ว ถ้าเป็นอาร์ตาชุดว่ายน้ำด้วยก็น่าจะพอช่วยได้เยอะ ลาเดสผมเอามายืนเฉยๆโจมตีนะครับ ติดมึนงง สวยงาม ถือว่าได้อยู่ โจมตีไปครับ โจมตีไปอีก และโนเอล ยังไงสิ โนเอลติดมึน ตีไปครับ โนเอลมาละ โอเค โลบาเรียรอบหน้าได้อยู่ โนเอลไม่ติด stun เพราะเราใส่กันการ์ดกัน stun แต่ตัวละครอื่นๆเนี่ย ถ้าติด stun ก็ค่อนข้างหยาบนะครับ ส่วนวินลอเนี่ยเราก็จะเปิดแบบเพิ่มความเร็วเนาะ แล้วก็ลุ้นนะครับ เพิ่มอัตรา critical ล้าง debuff ได้หรือเปล่า เหมือนจะล้างไม่ได้นะครับ เราก็ลงตรงนี้ครับ เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด ลาเดสก็เปิดโล่ barrier ไปก่อนได้นะครับ หรือว่าจะใส่เพิ่มพลังป้องกันก็ได้นะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะโดน skill เพิ่ม cooldown ของ skill ที่2โนเอลก็กางโล่ไปก่อนครับ ทริง มา ที่เหลือก็ค่อยๆตีครับ เดี๋ยวเราจะใช้ ulti ของโนเอล เขาดูด buff มาด้วย เราใช้ buff ของเชอรี่นะครับ เพิ่มพลังโจมตี ลาเดสเปิดโล่ barrier ซ้ำเพิ่มเติมเข้าไป โนเอลลง ultimate ปั๊ม เป็นเล่ายิงเข้าไปครับ ไลอาโจมตีมาไม่ต้องสนนะ เราก็ตีกลับ ตัวนี้ก็ตีไปครับ คือประเด็นเราจะใส่ debuff ศัตรูไม่ได้ไง อันนี้น่าจะมี โอ้ ตีลาเดส ถือว่าหวานเย็นนะครับ ลาเดสถือว่าหวานเย็นอยู่ ฉะนั้นเลยบอกว่าลงตัวละครไหนไปก็ได้ <laughs> ลงเอามาแค่ยืนนะฮะ ตอบโต้เข้าไป การไม่ติดตันช่วงแรกอ่ะจะช่วยทำให้เราเล่นได้ง่ายมากขึ้น อย่างอันนี้ถ้าเอาไปยืนคู่กับโนเอลผมว่า น่าจะช่วยได้เยอะนะครับ แต่ผมไม่ได้เอาไปยืนคู่กับโนเอล ประมาณนี้ แล้วก็ตอบโต้เข้าไป น่าจะผ่านอยู่นะครับ เนี่ยครับ แบบนี้ ถ้า damage ของโนเอลเหลือมากพอนะ ตัวละครอื่นๆของอาจจะไม่ต้องเยอะก็ได้ อย่างที่เห็นของแทบไม่ได้ใส่ เพราะ key หลักจะอยู่ที่โนเอลนะครับ ตันเตินไม่ต้อง ไม่อยากรีเยอะก็ใช้การ์ดใบนี้ ซึ่งจะทำให้การรีในแต่ละรอบของเราก็จะได้ง่ายมากขึ้น ถ้ามี 4 ใบใช้ไปได้เลยนะครับ 4 ตัว การ์ดไม่จำเป็นต้องอัพดาว สามารถใช้ได้เหมือนกันสำหรับ part นี้ก็มาแนะนำประมาณนี้ดีกว่านะครับสำหรับด่านที่ 80 หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้า ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ